ครอบครัวคิมแซนเปิดคลิปเสียงแฉคิมซูฮยอนมีสัมพันธ์กันตั้งแต่ม.2 เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมครอบครัวของนักแสดงผู้ล่วงลับคิมแซนได้จัดแถลงข่าวอีกครั้งเปิดคลิปเสียงบทสนทนาที่คิมแซนยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคิมซูฮยอนตั้งแต่อยู่ชั้นม.2 โดยมีตัวแทนทางกฎหมายผู้จีซอกและหัวหน้าฮาวและ INC คิมเซยเข้าร่วมเพื่อเปิดเผยหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับนักแสดงชื่อดังคิมซูฮยอนพร้อมยื่นฟ้องในข้อหาละเมิดกฎหมายคุ้มครองเด็ก ครอบครัวคิมแซนเปิดคลิปเสียงแฉความสัมพันธ์กับคิมซูฮยอน ในแถลงการตัวแทนกฎหมายระบุว่าคิมแซนเคยให้สัมภาษณ์กับผู้แจ้งเบาะแสรายหนึ่งในรัฐนิวเจอร์เมื่อ1 เดือนก่อนเสียชีวิตซึ่งการพูดคุยดังกล่าวกินเวลาราว1 ชั่วโมงครึ่งและถูกบันทึกเสียงไว้ทั้งหมดโดยได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว ส่วนหนึ่งของเสียงที่เปิดเผยต่อสื่อคิมแซนกล่าวว่าฉันเคยคบกับซูฮอนโอป้าตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมต้นแล้วเลิกกันตอนเข้ามหาวิทยาลัยพร้อมเสริมว่าพวกเขาคิมซูฮยอนและบริษัทโกลด์เมดัลิสต์น่ากลัวมากทำได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ เธอยังระบุว่าฉันรู้สึกเหมือนตัวเองถูกใช้ตั้งแต่ม.ต้นเขาเคยส่งรูปที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นมาให้พร้อมพูดถึงเธอในลักษณะที่ไม่เหมาะสม ทั้งนี้คิมแซนยังพูดถึงความสัมพันธ์เชิงชู้สาวในช่วงวัยมัธยมพร้อมตั้งคำถามถึงเหตุผลที่ไม่มีใครยื่นมือช่วยเหลือเธอ ครอบครัวยื่นฟ้องคิมซูฮยอนฐานละเมิดกฎหมายคุ้มครองเยาวชน ภายใต้สถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ครอบครัวของคิมแซน จึงได้ยื่นฟ้องคิมซูฮยอนในข้อหาละเมิดพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กโดยอ้างอิงตามมาตรา 17 วรรค 2 ที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศและการกระทำลามกอนาจารต่อผู้เยาว์ ก่อนหน้านี้ในการแถลงข่าวเมื่อ 27 มีนาคมครอบครัวคิมแซนเคยเรียกร้องให้คิมซูฮยอนขอโทษต่อความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเธอยังเป็นผู้เยาว์ทว่ากลับได้รับหมายฟ้องกลับมูลค่ากว่า 12,000 ล้านวอนประมาณ 300 ล้านบาทและการแถลงข่าวจากฝ่ายคิมซูฮยอนที่ยืนกรานปฏิเสธความสัมพันธ์ดังกล่าว ผู้แจ้งเบาะแสถูกแทง 9 ครั้ง FBI สหรัฐเข้าร่วมสอบสวน ทนายยังเปิดเผยว่าผู้แจ้งเบาะแสซึ่งมีข้อมูลสำคัญถูกทำร้ายด้วยมีดถึง 9 ครั้งเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาโดยผู้ก่อเหตุเป็นชาวจีนเชื้อสายเกาหลี โจซอนจกและชาวเกาหลีที่เพิ่งเดินทางเข้าสหรัฐซึ่งเรื่องนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนของ FBI และมีการร้องขอให้ตำรวจเกาหลีใต้ตรวจสอบเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยวงเวียนอยู่ใกล้บ้านของญาติคิมแซน ทำให้ครอบครัวร้องขอการคุ้มครองจากตำรวจ แม้คิมซูฮยอนจะโต้แย้งว่าหลักฐานทั้งหมดเป็นของปลอมและยื่นฟ้องครอบครัวกลับฐานหมิ่นประมาทแต่ครอบครัวของคิมแซน ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจและความจริงพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่